เทียบทุนแล้ว
เอาละครับในเที่ยวนี้มาดูเรือยาวนะครับร่องน้ำแดงเพชรน้ำค้างน้ำเงินเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตปทุมเจอกับนครนายก
ใช่
แล้วก็
ระหว่างคลองห้ากับคลองสิบสี่
โอ้โห
ดูที่ว่าเพชรน้ำค้าง เป็นปีที่สองเนาะที่ซื้อเรือมา
ครับกับแม่ทองคำแล้ว นะ เจอน้ำนิ่งด้วยกันทั้งคู่ความได้เปรียบเสียเปรียบไม่มีแล้ว นิ่งแล้ว
ตกแต่งโดยช่างดำทองระยะพระนครศรีอยุธยา
ขอบคุณทีมไม่เข้าท่าจุดปล่อยครับทั้งวันเลย
กางแขนกางขาทั้งวัน
อยู่นั่นละ
ถ้ายังไม่สะบัดธงลงน้ำเขาบอกว่า
มาแล้ว
มาแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋าครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะเป็นไข่จะไม่ได้นอกจากร่องจากทั่วดูเที่ยวนี้เที่ยวนี้ผายบนผายมีผายขยี้ผายขยี้กันมาแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเริ่มจะผายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อเพชรน้ำขาวเพชรน้ำขาวเที่ยวนี้จะเป็นเพชรแท้หรือว่าเพชรเทียมต้องดูร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตครับเหลือเจ้าภาพเหลือเจ้าภาพอยู่ฝั่งนี้ตัวแล้วเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตสิงห์รังสิตเริ่มจะคุยตะไคร้ไล่ตะคุบขึ้นมาไล่ตะคุบขึ้นมาดูที่ว่าจะตะคุบได้หรือไม่ได้
จะคุมได้หรือไม่ได้ตะเกียกตะกายกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจายกระเจียวกระเจ้าเจียวนี้เจ้าแม่ทองคำรังสิตจะทำได้ไม่เจอใครไม่เจอเจอเพชรน้ำตาต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างกันรถแดงรถน้ำแดงเพชรน้ำค้างกัดคอตีแรงเต้นดีจะดีได้ตลอดหรือไม่
เอาละครับถ้าหนีได้ต้องหนีครับถ้าหนีไม่ได้ให้กอดคอเอาไว้ครับให้กอดคอเอาไว้เพราะตอนนี้ลงน้ำน้ำเงินลงน้ำน้ำเงินพยายามตีดีแล้วพยายามตีดีแล้วไม่รู้ว่าแดงจะทำยังไงเพราะตอนนี้บอกกันตรงๆบอกกันตรงๆว่าน้ำเงินนั้นของการจะได้บอกและแดงขึ้นสู้แดงขึ้นสู้อัดขึ้นมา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 จะทันไม่ทันจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันจะทันหรือไม่
ไม่ทัน ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยก ธงสีน้ำเงินนะครับให้กับเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตจากจังหวัดนครนายกเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is เจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิต in blue zone. 这个轮的获胜者是เจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิต在蓝的。
ที่จัดเราจัดกันที่โน่นเนาะสะพานแดงก็เว้นมาหลายปีเนื่องจาก
ครับผม
อุปสรรคปัญหาต่างๆและนานาที่ไม่สามารถดำเนินการจัดการแข่งขันได้นะครับปีนี้ซึ่งปีที่แล้วท่านพลตำรวจโทกำลังวิทย์ทูปกระจ่าง
ครับท่าน
ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านจัดที่เมืองปทุม
ครับ
เทียบทุนแล้ว
ไอ้นี่โคตรฉลาดแหล่ฉลาดว่ะแหล่แล้วก็ลงอ หางเพลงเป็นกระต่ายอ้อมจานกระต่ายเต้น
ครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับหกกอไก่นอนหนูสามศูนย์สามหกหนูสามศูนย์สามหกสามสองเท่าวแหวนสองสองห้าเจ็ดครับพี่น้อง เอาละธิดาสมนึกล่องน้ำสีแดง เพชรพิมายสีน้ำเงินครับพี่น้อง
เอา ออกออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจะมาเป็นพองผอยป้องกันจุยกระจายฝอยป้องปากนี้ถูกใจท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านพลตำรวจโทกำลนวิทูลกระจายและก็ท่านท่านนายกโกลิงแล้วว่าพี่พี่น้องท่านนายกหลายๆฝ่ายมาเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกโกลิงและท่านนายกพลตำรวจโทกำลนวิทูลกระจายที่นี้ต่างคนต่างพัดต่างคนต่างกันธิดาสมนึกจะยอมจะยอมหรือไม่เพชรพิมายก็จะยอมจะยอมหรือไม่
เอาละจ้าการยอมกันนะไม่มีครับผมบอกเลยว่าผาอย่างนี้ผาอย่างนี้มีครั้งเดียวครับคือสู้กันสู้กันแรงดีก็ได้ไปแรงไม่ดีก็อดไปเพราะว่าซ้อมน้อยก็แพ้ไปซ้อมไม่ดีก็แพ้ได้เหมือนกันเอาละเว้ยถ้ากูจะเปิดไปผายอาจขึ้นมาไม่แน่นะครับไม่แน่ครับจีดาสมนึกไล่ก่อคอจีดาสมนึกไล่ก่อแก้วเพชรพิมายเพชรพิมายจะดีเพชรพิมายจะดีจีดาสมนึกไล่ก่อคอจีดาสมนึกไล่ก่อคอเพชรพิมายเพชรพิมายเพชรพิมายเริ่มจะเปิดไปผายหนีแล้วจ้า
เพชรพิมายของพี่ณรงค์ ดวงทองจากพี่มายหนีแล้วไว้หนีระเบิดระเบิดเราจะใช้เพชรพิมายหนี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  แล้วก็พวด
เข้า
เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเพชรพิมายเป็นเรือชนะเพชรพิมายเป็นเรือชนะก็เป็นว่าเพชรพิมายเข้าไปชิงชนะเลิศในประเภทของกสองเนาะส่วนธิดาสมนึกกาฬสินธุ์นาวานั้นจะไปชิงที่สามที่สี่ในประเภทกสองครับ ครับมาดูคู่ต่อไปครับเที่ยวที่ห้า
เรือในลุ่มแม่น้ำมูล ในนามของสอนชัยทัพนวาพรพ่อผู้ดี ของท่านรองบุญเรืองสอนชัย นะครับจากตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พบกับชาติทองผาภูมิวัดบ้านหม้อเรือในลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ของท่านผู้ใหญ่โกศินทร์และก็ท่านน้องพัฒนาพงษ์ม้วนกิจหรือว่าน้องอุ๋ยอุ๋ยหรือว่าท่าล้อออฟโรด
แม่น้ำปูมูลเจอแม่น้ำแม่กลองใช่ไหม
ใช่
สนุกแล้วครับเทียบสู้แล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ยาว สี่สิบฝีพาย
ครับใคร เที่ยวกับสายน้ำซึ่งชาติทองผาภูมิได้ไปแล้วหนึ่งเที่ยว ใครชนะถ้าถ้าชาติทองผาภูมิชนะในเที่ยวนี้ก็จะไปชิงชนะเลิศประเภทกสกับเพชรพิมาย แต่ถ้าสอนชัยทัพนาวาและเที่ยวนี้ชนะ ต้องมีจับน้ำสามครับพี่น้อง
สนุกเลย
เอาละ เที่ยวนี้ ดูที่ว่าเรือ
ออกออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจะเที่ยวนี้ดูที่ว่าชาติทองผาภูจะทำมีโอกาสไปที่ชนะเลิศประเภทกสองกับเพชรพิมานเรือโคราชได้ไปหนองของพี่นรงค์ดวงทองจีรีน้องอุ๋ยน้องอุ๋ยและก็ผู้ใหญ่โกศินจากวัดบ้านบ่ออำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีล่องน้ำสีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้สอนเออสอนอ่อนชัยทัพนาวาจากตำบลหนองกินเพชรอำเภอหัวลินจำราตอนนี้ท่านรองบุญเรืองดูอยู่บอกว่าเอายังไงจะไปชิงที่สามหรือที่สี่หรือว่าพี่น้องชาวตำบลหนองกินเพชรเพิ่งแข่งไปเมื่อวานที่มาคุณหวายเที่ยวนี้มาปีนี้มาไม่ทันจะนั่งดูอยู่ที่บ้านหนองกินเพชรเอาว่าสอนชัยตีปี้มันจะไปชิงที่สามที่สี่จะปล่อยให้ชาติทองผาภูไปชิงชนะเลิศนะจ๊ะจะบอกให้
เอาละครับชาติทองผาผมอุ๋ยมันสั่งการแล้วครับว่ายังไงยังไงเข้าไปรอบไม่ได้ต้องเข้าไปชิงให้ได้เมื่อวานจะไม่ได้แชมป์วันนี้ต้องเอาไว้ได้ว่าแล้วว่าแล้วชาติทองผาภูมิแล้วเปิดสะพานจะตีดีแล้วไหมในเมื่อเรือจากหนองกินเพชรเรือกินเพชรวารินชำราบลูกบนราชธานีไล่ตามมาไล่ตามมาไล่ตามมาจะทันไม่ทันตอนนี้ระยะทางเหลือน้อยเหลือเกินเหลือน้อยเหลือเกินผมไม่รู้ว่าจะไปไม่ได้จะได้ไม่ได้เพราะตอนนี้บอกกันตรงๆบอกกันตรงๆว่าชาติทองผาภูมิแบเบอร์นะจ้า
ดูเหมือนว่าสู้ไม่ได้สอนชัยบอกว่าให้ชาติทองผาภูมิชาติทองผาภูมิให้ปล่อยเรือไหล
ไหล ไหล เข้า เส้น
เล่
ชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับชาติทองผาภูมิเป็นเรือชนะ ชาติทองผาภูมิเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับเป็นว่าชาติทองผาภูมิเข้าไปชิงชนะเลิศกับเพชรพิมายครับ
เที่ยวต่อไป
รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เลขที่ออก สองหกศูนย์สี่ห้าสาม
ครับ
มีคนโชคดีครับถูกลอตเตอรี่รางวัล
รอบรองชนะเลิศครับเที่ยวกลับสายน้ำประเภทกอชิงถ้วยพระราชทาน เที่ยวแรกนั้นพรปลูกกลมชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยว แต่เที่ยวนี้พรปลูกกลมชนะอีกก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศ
ครับและให้สิงห์ปทุมกับเพชรพัชระไทยรัฐทิพย์ขึ้นไปด้วยนะครับ ดูที่ว่าพรพิชิตสิงห์สวัยดาวาจะทำให้มีน้ำสามได้ไหมหนอ อดใจรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ที่อยู่ริมฝั่งคลองรังสิตประยูรศักดิ์ เทศบาลนครรังสิตแห่งนี้
ออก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 มาแล้วจ้า
มามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับเป็นรอบรองชนะเลิศกับสายน้ำครับดูที่ว่าผอนผอนปู่กองครับอยู่กลับมาอยู่ร่องน้ำแดงจะทำได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำเสมอร่องน้ำเสมอผอนวิชิตผอนวิชิตถึงสมัยดาวาครับอยู่ร่องน้ำร่องน้ำเสมอครับเอาเลยเฮเลยเฮเลยสายพายใช้ ใครอยู่ใครหมดใครไปใครหมดใครไปได้หัวคอได้ท้ายเปิดต่างคนต่างคอต่างคนต่างเปิดเอาเลยเฮโลสารพาแล้ว
เฮโลสารพาจะเฮโลได้หรือไม่ได้เมื่อพรพิชิตลงติดด้วยนาวาว่าขันไม่ปล่อยพระไม่เลิกจะเจอใครไม่เจอเจอพรพ่อผมผมไว้พรพ่อผมต่างคนต่างใจต่างคนต่างงานต่างคนต่างพัดร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงพรพ่อผมผมทำท่าจะเหลือน้ำได้น้อยแต่พรพิชิตพรไหวนาวาจะกอดคอแต่ได้หรือไม่ได้
ได้แต่ได้หรือไม่ได้พลาดท่าไปจะเที่ยวครับพรพิชิตสิงห์ตะไหวนาวาแต่เที่ยวนี้ใส่เต็มสติบอยตูเต็มสติแล้วไว้ว่ากอดเอาไว้พรพิชิตจะกอดนะพรผูกคมครับทีมงานกำจัดบอกไม่ยอมไว้ก็ตัดยังหนีดูผูกคมผูกคมหนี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 เข้า
เส้น
ใช่
ชัย ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดงให้พร ปู่คมนะครับจากจังหวัดสกลนครเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง